พามาดูอัปเดตครับพี่โอ มีการเทพื้นขยายไปบางส่วน แล้วก็ครั้งที่แล้วที่เราดูกันอ่ะพวกโครงชั้น2เนี่ย มีการเสริมเหล็กเข้าไปแล้วครับ
อ่า ครับ
เมื่อก่อนมันเป็นโครงไม้ แต่ว่าเราก็ยังใช้พวกโครงหลักเป็น beam ตัวนี้เป็นตัวแกนกลางที่เราจะแบ่งบ้านออกเป็น2ฝั่งครับ
อืม
ก็เป็นมัทฉะฝั่งนี้ลาเต้ เราจะเร่งทำมัทฉะก่อน
อือฮึ
มีการกั้นกำแพงบางส่วนละ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเว้นไว้ให้ช่างทำงาน เดินไปเดินมาได้สะดวก
ช่วงปรึกษาหารือวันนี้นะครับ
ครับ
เรามาเยี่ยมบ้านมัทฉะนะครับซึ่งรีโนเวทโดยคุณหินจาก The RoomMaker ถ้าเกิดจำได้นะครับบ้านหลังนี้เราเคยมากันเมื่อคราวก่อน
นานละ
ยังแบบเป็นโครงเก่าๆอยู่เลยนะครับกำลังรื้อปรับปรุงกันอยู่นะครับ
ครับผม ครับผมเสาเดิมครับพี่โอของบ้านเดิมเนี่ยมันจะอยู่แค่นี้เป็นเสาปูนเราเสริมขึ้นไปโดยการใช้โครงสร้างเหล็กเสริมเสาขึ้นไปเพื่อไปรับน้ำหนักของหลังคาซึ่งอันนี้สามารถทำได้เพราะว่าหลังคาไม่ได้มีน้ำหนักเยอะถ้าเป็นชั้น2ชั้น3อะไรเงี้ยมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องเสริมเป็นปูนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นแค่โครงเหล็กก็เพียงพอ
เรื่องหลังคาเนี่ยเป็นเรื่องที่มีคนมาปรึกษากับเพจเราเยอะมากๆเลยนะครับว่าหลังคาถ้าต้องเปลี่ยนต้องทำยังไงหลังคารั่วทำยังไงบ้าง
ครับ ก็คือเวลาเปลี่ยนหลังคาจริงๆมันขึ้นอยู่กับดีไซน์เนาะคือต้องไปดูก่อนว่าเราอยากได้รูปร่างบ้านหน้าตาแบบไหนนะครับผมบ้านหลังเนี้ยถูกดีไซน์ว่าให้
อือฮึ
facade เนี่ยไม่เห็นหลังคา
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยดีไซน์เป็น slab นะครับจากข้างหน้า slope ไปข้างหลังนะครับ
ก่อนจะเปลี่ยนหลังคาเนี่ยมันมีสัญญาณเตือนไหมว่าโอ้บ้านแบบนี้ไม่ไหวแล้วจะต้องเปลี่ยนแล้ว
อันนี้คือลักษณะหลังคาที่เป็นแบบเดิมนะครับคือลอนคู่
อันนี้กี่ปีมาแล้ว
อันนี้น่าจะประมาณสักผมว่าน่าจะ 20-30 ปีด้วยสภาพเนี่ยมันกรอบนะครับก็คือหลังคาลักษณะแบบนี้มันมีความเปราะแล้วมันก็แตกง่าย
ใช้ไปมันอาจจะแบบว่าเกิดการร้าวได้ตามการใช้งานตามอายุของมันเนอะ
ใช่ใช่
อันนี้เป็นส่วนของโครงสร้างเดิมที่เป็นไม้
จริงๆโครงสร้างเดิมพี่โอดูว่าไม้มันยังดีอยู่เลย
ครับ
พอมาดูโครงหลังคาถ้าเราประหยัดพี่โอไม่ต้องเปลี่ยนโครงก็ได้ถ้าเกิดเราเปิดเจอโครงลักษณะอย่างนี้คือยังใช้ได้อยู่เราสามารถ replace ใช้แค่แผ่นลอนคู่นะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้แต่ทีนี้ทำไมเราถึงเปลี่ยนโครงหลังคาใหม่อันที่1เนี่ยเราเปลี่ยนดีไซน์ทรงบ้าน
ครับ อ่า ครับ
อันที่2คือเราต้องการที่จะดัน space ของชั้น2ให้มันสูงขึ้นก็เป็นผลในการที่เราจะ
อ่า
renovate และทำให้ space ของบ้านมันดูดีก็อันที่3คือเรื่องของความแข็งแรงทนทานพอเราเปลี่ยนโครงเหล็กแล้วเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงระยะยาวที่แบบผมว่าก็น่าจะ50ปีขึ้น
อ่า
ครับก็เพื่อความสบายใจ
อันนี้คือหลังคาไวนิลที่ใช้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ถ้าดูวัสดุเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเขาจะมีความยืดหยุ่น ค่อนข้างที่จะมีความเหนียวแข็งแรงผมชอบความแข็งแรงที่ว่าความแข็งแรงในที่นี้มันไม่จำเป็นต้องแข็งอะถ้ามันเป็นความแข็งแรงที่แบบวัสดุมัน
อืม
stable เนี่ยข้อเสียก็คือเวลามันโดนแดดโดนฝนโดนอะไรเงี้ยครับ
การยืดหดตัว
ใช่ไม่มีการยืดหดตัวซึ่งพออากาศมันสวิงมันก็จะเกิดการแตกเกิดการกรอบแต่อันเนี้ยค่อนข้างที่จะปรับตัวได้กับ
ก็คือเสียงน่าจะไม่ดังมากถ้าเกิดฝนตก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ก็สามารถกันได้ทุกอย่างเลยฝน ร้อนนะครับผมแล้วก็เสียง
อ่า ตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณภากรนะครับหรือคุณแป๊บนะครับผู้เชี่ยวชาญจากหลังคาไวนิลตราภูเขานะครับอยากทราบว่าคุณสมบัติของหลังคาไวนิลตราภูเขามีอะไรบ้างที่เป็นจุดเด่นครับ
อ่า ครับผม
หลังคาไวนิลตราภูเขาอะครับเป็นหลังคาไวนิลที่เป็น UPVC Grade Premium
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นระบบที่มาจากเยอรมนีที่ได้มาตรฐาน ISO 9001 ระบบอันนี้เป็นระบบ Celuka Foaming Celuka เนี่ยคือเป็น UPVC Grade Premium เลย
ครับ
อือหือ
ออกมาปุ๊บจะมี foaming อยู่ข้างในในตัวเนี่ยมันจะเป็นฉนวนกันความร้อนและกันเสียงในตัวเลย
อ๋อ
แล้วมันเป็นระบบ Double Lock 2 ชั้น
ครับ
ก็คือการที่ล็อกกันเนี่ยเป็น interlock 2 ชั้นเนี่ยเป็นนวัตกรรมของทางบริษัทเองเลย
ครับ
เราจำเป็นจะต้องติดฉนวนเพิ่มเติมไหมครับ
ส่วนมากหลังคาบ้านเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องติดเพิ่มแล้วแต่บางคนบางลูกค้าเนี่ยเฮ้ยอยากได้เพิ่มเติมก็อาจจะใส่เพิ่มเติมได้
อือหือ ครับ แต่จริงๆก็เพียงพอแล้ว
เพียงพอแล้วครับพี่
ครับ จริงๆก็เคยใช้ไวนิลมาหลายหลังแล้วจากที่เคยใช้มามันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์
ครับ
ในเรื่องของความรวดเร็วในเรื่องของการที่แบบว่าอยู่ในบ้านแล้วแบบไม่ร้อนนะครับผมกันเสียงได้ดีแล้วก็ทำให้บ้านเย็นด้วยปกติเนี่ยทางพี่แป๊บจะทำมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ 3-7 เมตรแต่เนี่ยผมขอลองพี่แป๊บเฮ้ยอยากได้
ใช่ครับ
11.5 เมตรอ่ะแกก็ตัดมาให้ตอนเอามาตอนแรกผมคิดว่าจะมายังไงในเมื่อแบบถนนหนทางเราแบบไม่ได้อ๋อด้วยความที่วัสดุที่ยืดหยุ่นขดมาได้พี่โอ
เอาโค้งมา
โค้งมาได้ใช
โค้งมาได้ครับมัน่ก็เลยแปลว่าอ๋อวัสดุเนี่ยมันยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรง
อย่างที่เห็นนะครับแทบไม่มีรอยต่อเลย
อ่ะฮะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไม่เห็นตัวการยึดเท่าไหร่
เรียกว่าเกือบเกือบ seamless เลยพี่
อืมอืมอืม
ใช่แล้วก็ยาวเป็นผืนเดียวทั้งผืน
ใช่
อ่ะฮะ
มันก็แปลว่าโอกาสรั่วซึมก็น้อยลง
ใช่ครับผมข้อเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
ครับ
อือฮึ
คือการรวดเร็วในการติดตั้งโครงเหล็กเสร็จปุ๊บเนี่ยผมว่าอย่างเงี้ย2-3 วันก็จบละ
ครับจริงๆก็เหมาะกับงาน renovate นะพี่เพราะว่าบางทีงาน renovate ที่มีคนอยู่อาศัยเลยเงี้ยเปิดหลังคาแล้วต้องรีบมุงให้เสร็จอย่างเงี้ยมันก็ตอบโจทย์เรื่องเวลาด้วย
แล้วการรับประกัน
อันนี้สำคัญสุด
ครับ โอ้โหแน่นอนนี่เป็นสิ่งที่ทุกคนถามมาคือของเราเนี่ยบริษัทเราตั้งมา35
ครับ อ่าฮะ
ปีแล้วอะ Product เราเนี่ยรับประกัน10 ปี
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งโรงงานผมเองก็มุงด้วยหลังคานี้
แต่ก็ต้อง อ่า
35 ปีก็ยังไม่มีปัญหา
ยังอยู่ติดต่อที่ไหนครับพี่
ก็สำหรับบริษัทเรานะครับติดต่อทางช่อง LINE ได้เลยครับ @thaipluswood นะครับผม
ครับผม
หรือเบอร์ 02 291 9595 ครับ
ครับ ใช่แล้วครับพี่
อันนี้คือบ้านเป็นลาเต้
ใช่ก็คือแบ่งครึ่งกันอันนี้มันประมาณ5 เดือนที่เราทำตั้งแต่วันนั้นมา
ตรงนี้เตี้ยแต่ก็ไม่อึดอัดนะ
ถ้าพี่โอเห็นจากลายคานออกมาส่วนนี้อันนี้คือส่วนที่เราต่อออกมาใหม่
อืม
ที่ต้องลงเข็มเพราะว่าแต่เดิมพื้นที่ตรงนี้มันเป็นซักล้าง
ครับ
บ้านใหญ่มันเพียงพอแล้วแต่พอเราแบ่งครึ่งครับพื้นที่ใช้สอยมันน้อยลงตรงนี้ก็เลยเป็นการที่ทำโครงสร้างแล้วก็บึ้มขึ้นไปข้างบนเลย
อืม ตรงนี้เลย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ทำเป็นโถงขึ้นมาเลยครับ
ตอนนี้เป็นห้องนอนชั้นบนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากปูหลังคาไวนิลตราภูเขาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าผมว่าเรื่องความร้อนนี่คือเห็นผลเลยจากที่เราลองใช้หลังคามาหลายแบบ อันนี้คือบ้านหลังเนี้ยแอร์เย็นมาก
ครับ
เพราะว่ามันช่วย support เรื่องของความร้อนได้ดีครับ
ฝนตกเสียงมีดังไหมหลับสบาย
หลับสบายใช่คือมันก็ต้องมีบ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็แบบ ถือว่า
ถือว่าเบา
เบาใช่ครับผม ผมชอบเทปนี้มากเลย คือมันแบบมันเป็นการถ่ายเทปที่ยาวนานมาก
ยาวมาก
แล้วมันได้ใช้จริงพี่โอ คือถ้าเกิดมาถ่ายบอกหลังคาดียังไงยังไงจบเทปเดียว
อ่า
คือเราก็พูดไปเรื่อยอย่างงี้ แต่อันเนี้ยพอมันได้ตั้งแต่วันที่เรามา test แล้ววันเนี้ย6-7 เดือนแล้วเนาะระหว่างที่บ้านมันถูกทำไป
ครับ
แล้วก็พอมันเสร็จออกมา มันได้รู้เลยว่าเฮ้ยเรื่องความร้อนแม่งจริง
อ่า
คือแบบแอร์บ้านหลังเนี้ยเย็นเร็วมาก เพราะว่าหลังคาผมว่าช่วยไปเยอะเนาะ
ครับ
แล้วก็เรื่องเสียงฝนตกผ่านหน้าฝนมาแล้ว เรื่องของการรั่วไม่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องเสียงการสะท้อนของฝนเนี่ย
อือฮึ
คือมันได้ทดลองใช้จริงแหละ การปกป้องจากแดดจากฝนของเขาอ่ะ มันทำให้การอยู่อาศัยของภายในอ่ะสบายแล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่ได้ง่ายขึ้น
ถ้าใครอยากติดตามคุณหินกับน้องมัทฉะกับลาเต้ครับติดตามที่ไหนได้บ้างครับ
ครับ ได้ที่ YouTube Facebook นะครับ The Room Maker นะครับ หรือว่า IG The Room Maker design นะครับผมก็สามารถเข้าไปชมผลงานของมัชฉะรายละเอียดต่างๆได้ แล้วก็เดี๋ยวรอดูลาเต้ต่อไป
ครับรวมถึงคอนเทนต์ดีๆจากบ้านและสวน Official ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหินมากนะครับที่มาปรึกษาหารือกับพวกเรานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ